มาพูดถึงอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายค่ะ อาจารย์แนะนำอาหารที่มีสารอาหารอะไรบ้างคะ
อันแรกเลยค่ะก็คือวิตามินซีนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงขึ้น ช่วยในกระบวนการทำลายเชื้อโรคนะคะ มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะคะ ช่วงที่มันเกิดการระบาดของโรคในช่วงที่เราต้องการภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถทานได้เลยนะคะ 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน เพราะว่าวิตามินซีมันจะสูญเสียได้ง่าย สูญสลายได้ง่าย ถ้าเกิดโดนความร้อนหรือว่าสัมผัสน้ำวิตามินซีนะคะ ควรจะทานแบบเป็นพวกผักผลไม้สดๆ แล้วก็เลือกรับประทานพวกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ บางคนก็ไม่สะดวกหาผลไม้ทานก็สามารถซื้อวิตามินซีที่เป็นแบบว่าวิตามินเม็ดทานได้นะคะ
วิตามินต่อไปคืออะไรคะ
วิตามิน A ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ วิตามิน A อยู่ในไข่แดงนะคะ ตอนนี้เอาไข่มาตุนไว้เลยค่ะ ทานไข่ทุกวันเลยนะคะ เพราะไข่มีประโยชน์มากเลยก็นมนะคะ
<chuckles>
พวกเครื่องในสัตว์พืชผักใบเขียวเข้มแล้วก็พวกผักผลไม้สีเหลืองส้มนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สำคัญนะคะ อีกกลุ่มก็คือโปรตีนนะคะ โปรตีนเรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ เลือกตัวที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนนะคะ ที่ได้จากหลากหลายค่ะ พวกเนื้อสัตว์ไข่นมตัวที่แบบพร่องหรือว่าเป็นนมขาดมันเนยก็จะดีนะคะชีสก็ดีค่ะ แต่ว่าให้เลือกที่มีไขมันต่ำหน่อยเต้าหู้พวกถั่วต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีมากขึ้นค่ะอันที่3ก็คือแร่ธาตุสังกะสีค่ะ ก็จะช่วยเรื่องของการแบ่งเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ก็จะอยู่ในเนื้อสัตว์เครื่องในสัตว์หอยนางรมสัตว์ปีกปลา แล้วก็ไข่นมค่ะ แล้วก็อาหารกลุ่มนึงค่ะ อยากแนะนำเลยนะคะ ก็คือกลุ่มพวกจุลินทรีย์สุขภาพ พวกโปรไบโอติก แต่ว่าต้องเลือกที่มีน้ำตาลต่ำนะคะ มันเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในลำไส้เราค่ะ ได้จากอาหารพวกโยเกิร์ต พวกนมเปรี้ยวต่างๆ จะทำให้ลำไส้แล้วก็แบคทีเรียในลำไส้เราแข็งแรงนะคะ ต้องเน้นพวกอาหารที่มีใยอาหารสูง พวกธัญพืชข้าวโอ๊ต พวกกล้วย กระเทียม หอมใหญ่ อะไรต่างๆนะคะ ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในร่างกายเราด้วยนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นได้ค่ะ